สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ นี่กล้วยไม้ที่ Yaisom ลงกระถางไว้พี่น้อง ก็ ประมาณนี้เนาะนี่ กำลังแตกหน่อพี่น้อง ก็หลายอันเนี่ย เริ่มแตกออกมา ต้นใดตายก็ตายไปเนาะ <coughs> ส่วนต้นกล้าก็จักแซมใดอันนี้คือ เลมอน เพาะเม็ดไว้พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเอา เม็ดผักสะแงะ หรือว่าหอมแย้ ที่ไปว่านใส่ขนานพี่น้อง นี่ Yaisom ว่านไว้กะ นี่พี่น้องออกหาก็เห็นต้นนึง เพราะว่าพรวนดินเนาะพรวนไปพรวนมาอยู่นั่นนี่ ยันเขาบ่ออกหาเก็บเม็ดก่อน เม็ดที่แก่ๆ หว่านไว้พี่น้อง หอมแย้หรือว่าผักสะแงะ บ้านเฮา พอก่อนนะ สวนมะฮุงต้นนี้ หลังจาก Yaisom ไดยาเนาะเสียหญ้านะ เสียมพันไทยพี่น้องโดนชึบเข้าไป เกือบขาด ก็เลยเอาไม้นี่มาตอกลักมัด ยึดลำต้นเขาไว้ แต่ก็มัดตรงนี้บ่สนิทปานใดก็เลย ค่อยๆติดยังบ่สมานแผลปานใดค่ะ แต่เชือก Yaisom ออกแล้วช่าง เดี๋ยวลำต้นเขาก็ยังสิค่อยๆใหญ่ไปเองค่ะพี่น้อง ไม้นี่ก็เลยยึดไว้ก่อน เพราะว่าต้นเขาใหญ่เนาะอันเชือกรู้สึกว่าสิหัดเกินไปก็เลยปล่อยเลย นี่ ดอกตัวเมียพี่น้องนี่ ตัวเมียหงน้อยหน้าแล้งกำลังแตกยอดถ้าบ่ขาดนี่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็แบบนี้แหละนี่เราก็ตอกลักแล้วก็มัดไว้ ยึดลำต้นเขาไว้ เดี๋ยวเขาก็ค่อยค่อยสมานแผลตรงนี้เอง เสียดายที่ Yaisom มัดบ่แน่นตั้งแต่ทีแรก